สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวก energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ อันไหนดีๆก็แชร์ให้ตัวเองก็ได้ถ้าไม่มีคนจะให้แชร์นะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีคุณแบบว่าไม่ต้องแบบว่ามาวนกลับพอแชร์เข้าสู่ในแบบ message ของตัวเองเนี้ยค่ะ ทุกคนก็จะได้แบบเอ้ยไปเปิดดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาลื้อดูของแม่หมออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks มาจาก ยู เอส เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะค่ำคืนนี้นะคะ เราก็ วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมทุกคนบางคนก็แบบว่า เออ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เราก็เลยบอกว่า เอ้ย ทำหัวข้อนี้ดีกว่า คุณกำลังจะได้นะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการสถานการณ์ใด นับจากนี้ ณ จากนี้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ใดนะคะ มีหลุดพ้นออกจากสถานการณ์นะคะ ด้านการงานนะคะ ที่มันเอ้ย ตกงานหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้านการเงินที่มีความฝืดเคือง ความขาดแคลนนะคะ ด้านความรักนะคะ ครอบครัวที่มีปัญหานะคะ คุณจะได้หลุดพ้นด้านใดก่อนนะคะ ณ ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์มาช่วยกันเปิดนะคะ ขออนุญาตค่ะ มาค่ะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ คุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกหรือปลดปล่อยออกจากพันธนาการนะคะ ที่คุณดิ้นรนมานานแสนนานนะคะ บางคนดิ้นรนใช้คำว่าดิ้นรนเลยนะทุกคนนะคะ เพราะว่ามาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ ว้าว โอ้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ปัญหาที่รุมเร้าปัญหาที่มัน ตึงจิตใจคุณมานานอะอืม คุณจะได้หลุดพ้นปัญหาใหญ่หลวงเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ด้านการเงินการงานความรักนะคะ ที่มันหนักหน่วงนะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ นี่คือราชินี ราชินีถือดาบนะคะ ชัยชนะเห็นเห็นนะคะ คุณสามารถสั่งชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการนะคะ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าของคุณ ณ ที่คุณเจออยู่ตรงนี้นะคะ ณ ช่วงเดือนตุลานี้แหละ คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ เรากำหนดว่าเออไม่เกินหนึ่งเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับการปลดล็อกหรือหลุดพ้นนะคะ จากสิ่งปัญหาต่างๆ คือเรื่องใดจะเจอจะเจอก่อนนะคะ เรื่องใดนะคะ เรามาดู โอ้ นะคะ ปัญหาต่างๆมันจบแล้วค่ะ เพราะตอนนี้สิบดาบไม่มีอะไรหนักหน่วงเท่ากับสิบดาบนะคะ นี่คือสิบดาบนะคะ มันจบแล้วค่ะนะคะ บางคนกำลังจะจบนะคะ จะทยอยจบปัญหาที่รุมเร้าคุณ ปัญหาที่โอ้โห นะคะ เราบอกเลยว่าบางคนเจอมาเป็นสิบปี ยี่สิบปีนะคะ แต่คุณก็แข็งแกร่งนะคะ คุณ คุณชมตัวเองนะ ว่านายแน่มากนะคะ คุณเป็นคนแน่ ถ้าคุณไม่คนแน่นะ คุณจะไม่ผ่านอุปสรรคขนาดนี้มาได้นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองนะสิคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณจะโดนปลดล็อกในเดือนตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ ทุกคน คุณจะมีการเฉลิมฉลอง คุณจะมีความสุขอีกครั้ง สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากจะปลดล็อกจากพันธนาการไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะ ที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้มันจะจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ภายในเดือนตุลาบางคนเจอมาแบบเป็นสิบยี่สิบปีนะคะ แต่ว่ายังปลดล็อกไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีลมหายใจนะคะ คุณตื่นเช้ามาคุณมีลมหายใจ นั่นแสดงว่าชีวิตคุณยังเหลืออยู่ ถ้าคุณไม่เหลือใคร คุณยังมีชีวิตเดียวที่เหลืออยู่ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณจะเฉลิมฉลองอะไรคะ คุณจะเฉลิมฉลอง คุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนไงคะ นี่คือนะคะ การจากลาออกจากความขาดแคลนนะคะ ขาดแคลนขัดสนยากจน อ่ะ ขออนุญาตใช้คำว่ายากจนนะคะ นะคะ ปกติแม่หมอจะไม่ค่อยใช้คำว่ายากจนนะ มันเหมือน มันเหมือนเป็นการดูถูกคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอจะชอบใช้คำว่าขาดแคลนมากกว่า ขาดแคลนก็ถือว่าแบบว่าเออยังไม่ยากจนนะคะ แต่ว่ามันดูจะดูเป็นคำสวยกว่านั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ คุณกำลังจูงลูกคุณนะคะ พาลูกคุณเดินออกมาจากความขาดแคลนนะคะ เห็นไหมนะคะ จูงเด็กน้อยคุณแม่กับเด็กน้อยเดินออกมาจากความขาดแคลน เขาจะไม่ไม่อ่ออะไรนะ ไม่อดข้าวอดมื้อกินมื้อ เออ ไม่อดมื้อกินมื้อ ไม่อดข้าวเฉยเลย <laughs> ไม่อดมื้อกินมื้ออีกต่อไปนะคะ คุณแน่มากนะคะ นี่คือนายแน่มาก นายเป็นคนเก่ง นายเป็นคนยอดเยี่ยมมากเลยนะจ๊ะ นะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แต่ถ้าใครมาดูนะคะ เดือนพฤศจิกาคุณก็นับไปเลยว่าภายในเดือนพฤศจิกานะคะ คุณจะหลุดพ้น แต่ถ้าคุณมาดูเดือนธันวา คุณจะภายในเดือนตุลาสิ้นปีคุณจะหลุดพ้น นั่นเองค่ะ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะเห็นเห็นนี่คือคุณจะได้หลุดพ้น คุณจะก้าวขึ้นมาเป็นคนใหม่ คุณได้ตัดผมตัดเยื่อใยตัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มีปัญหาของคุณ คุณได้ตัดผมเป็นคนใหม่ บางคนผมเผ้ารุงรังนะคะ โซโทมนะคะ โทมนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนใหม่ มีเสื้อผ้าใหม่ใส่ นี่คือความเข้มแข็งในตัวคุณกำลังจะก้าวกระโดด คุณกำลังจะหลุดพ้นเป็นคนใหม่ คนที่ตกงานก็จะได้งาน คนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็จะมีเงินเข้ามา เพราะว่าคุณเดินออกมาเป็นคนใหม่ แล้วนั่นเองนะคะ คุณกำลังไม่ได้หลุด แล้วอะไรคะนะคะ อันนี้ร่วงลงมานะคะ ปัญหานะคะ บางคนนอนไม่หลับใช่ไหมคะ แน่นอนปัญหามันรุมเร้าเรื่องการเงินต่างๆ แต่คุณลุกขึ้นสู้ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ในยามกลางคืน คุณจะนอนไม่หลับ คุณฝันร้ายก็ตาม ฝันร้ายเกิดจากอะไรคะ เกิดจากต้นเหตุ คือคุณเป็นคนสร้างมา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลิกอ่อม เลิกยมนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข เพราะตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณกำลังจะได้เฉลิมฉลอง หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน แต่ทั้งนี้ยังมีบางคนที่ยังอ่อมยังยม เมื่อไหร่ที่คุณปลูกต้น มันจะมีต้นไม้สองต้นในใจคุณ คือต้นไม้ความสุขกับต้นไม้ความทุกข์ เมื่อคุณเอาแต่ความทุกข์เข้ามาในสมองคุณ เมื่อนั้นเหมือนคุณไปรดน้ำต้นไม้แห่งความทุกข์ให้เจริญเติบโตในตัวคุณ แต่คุณไม่เคยรดน้ำต้นไม้แห่งความสุขเลย แล้วเมื่อไหร่เปรียบเทียบกันคุณลดคุณลดคุณลดเหมือนคุณรดน้ำต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ คุณรดต้นไม้แต่แห่งความทุกข์เอาอะไรไม่ใส่ไม่รู้ เอาปุ๋ยเอาอะไรเอาแบบความเศร้าหมองมาใส่เหมือนเป็นปุ๋ยเติม เติมให้ความทุกข์มันก็โตมันก็โตก็ใหญ่ จนคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ จนมันออกดอกออกผลจนเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณกลับละเลย ไม่ไม่รดน้ำนะคะ ต้นไม้แห่งความสุขเลยนะคะ แล้วต้นไม้ความสุขจะเอาพลังตรงไหนเล่ามาต่อสู้กับต้นไม้แห่งความทุกข์ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปตั้งแต่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ ให้คุณเป็นเหมือนคนที่ดูแลสวนของคุณ รดน้ำต้นไม้แห่งความสุข ทำให้ต้นไม้ต้นดอกไม้แห่งความสุขเบ่งบาน เพาะเม็ดเพาะผลออกมาให้คุณเก็บกินนะคะ เข้าใจไหมคะทุกคนนะคะ ทำไมแม่หมอพูดจริงจังจัง ไม่รู้อยู่ดีๆก็โอ้โหวิชาการจ๋าขึ้นมาเลย <laughs> อยู่ดีๆเราก็วิชาการจ๋าขึ้นมาเลยทุกคนนะคะ แต่ถามว่าเอ่อ เอ่อความรู้ของแม่หมอนะคะ ข้อคิดของแม่หมอ คุณนำไปใช้ได้ไหม มันไปใช้ได้นะคะ ให้คุณตระหนักกับความพูดของแม่หมอ แล้วคุณนำไปใช้นะ บางคนนำไปใช้ บางคนเราดีใจมากเลยนะคะ บอกว่า ตั้งแต่ดูคลิปแรนดอมของแม่หมอนะ แต่ก่อนนี้เศร้าซึมแบบโอ้โหอะไรก็ไม่เข้าดวงไม่เข้า พอมาดูแม่หมอทุกวันมีความสุขหัวเราะ ทุกวันนี้มีความสุขอะไรเริ่มเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาบางคนหวยทุกเดือน เนี่ยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับแม่หมอหรอกค่ะ เกี่ยวกับตัวคุณเองแสดงว่าคุณเติมเติมอะไรคะลดน้ำต้นไม้แห่งไอ้เจ้าความสุข แทนที่แบบคุณลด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 ด้วยความหัวเราะด้วยเสียงหัวเราะที่คุณได้จากแม่หมอ คุณไม่รู้ตัวเองหรอกนั่นแหละคือคุณลดน้ำต้นไม้แห่งความสุขของคุณแล้ว เมื่อคุณลด ความทุกข์คุณไม่มีความทุกข์นี่ เมื่อคุณมาดูแรนดอมของแม่หมอคุณสนุก ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันก็เริ่มห่อเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมันตากแดดมันไม่มีน้ำแต่คุณเติมเต็มน้ำต้นไม้ไอ้เจ้าความสุขเนี่ยให้พอมันได้รับเยอะมันก็แตกออกดอกออกผลเป็นไรคะเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์เป็นสินนี่แหละค่ะสินทรัพย์ในดินสินในน้ำคุณสร้างเองนะคะโอเคค่ะต่อค่ะนะคะแม่หมอพูดเยอะจังเลยแม่หมออยากจะให้ทุกคนบางคนเขาแบบ เขายังไม่ตื่นนะคะเขายังแบบ รดน้ำเจ้าความทุกข์ต้นความทุกข์อยู่อะค่ะนะคะมาต่อค่ะแล้ว แล้วโลกใบใหม่ของคุณก็จะเกิดขึ้น The World นะคะนี่คือชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆสิ้นเดือนตุลาคมภายในเดือนตุลาคมนี้คุณจะเคลียร์ลิงปัญหาทุกอย่างที่อ่อมที่ยมเมื่อไหร่ที่คุณได้มาดู เอ่อแรนดอมนี้ของแม่หมอชีวิตนับแต่นี้คุณจะปลูกแต่ต้นไม้แห่งความสุขคุณจะรดน้ำต้นไม้แห่งความสุขของคุณให้เจริญงอกงามให้เป็นนะคะ The World คุณจะมีแต่ความสุขเพราะว่ามันจบแล้วค่ะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างภายในเดือนตุลาคมนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะจากตัวคุณเองนะคะคุณปลูกอะไรเห็นไหมคะเขาที่เขาบอกว่าถ้าคุณปลูกอะไรคุณจะได้อย่างนั้นคุณปลูกนะคะคุณปลูกมะเขือคุณก็ต้องได้กินลูกมะเขือนะคะคุณปลูกพริกคุณก็ต้องได้กินพริกคุณปลูกมะนาวคุณก็ต้องได้ทานมะนาวเนี่ยค่ะกฎธรรมชาติจริงๆเลยนะคะมาต่อค่ะ ความสุข เตรียมตัวเฉลิมฉลองค่ะคุณได้หลุดพ้นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะอะไรนี่คือถ้วยแห่งความสุข The World ยังไม่พอบางคนอยู่ต่างประเทศคุณจะได้หลุดพ้นสิ่งเก่าๆละชะล้างหมดเลยนะคะแล้วคุณจะมีรักใหม่โอกาสใหม่ๆนี่คือถ้วยทองคำถ้วยแห่งความเต็มเปี่ยมแห่งความสุขความร่าเริงมีนกพญาอินทรีมาเกาะ นะคะถ้วยทองคำเลยนี่คือสิ่งความสุขครั้งใหม่ครั้งใหญ่ในชีวิตโอกาสไม่มีอีกแล้วนะคะบางคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจงฟังคำพูดของแม่หมอณวันนี้ไว้และก็ต้องทำตามนะคะแต่ถ้าคุณไม่ทำตามคุณก็รดน้ำต้นต้นแห่งความทุกข์ของคุณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็จะเติบโตในจิตวิญญาณของคุณในสมองของคุณนะคะไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเองจ้า <laughs> ต่อค่ะ คุณจะปรับเปลี่ยนภูมิของคุณนะคะ Temperance คุณจะได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มุมมองของคุณใหม่ๆ เหมือนนี่แม่หมอเนี่ยมาเป็นสื่อให้คุณ ให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ พอคุณได้เข้าใจ อ๋อ ถ้างั้นฉันจะปรับภูมิของฉันแล้ว ฉันจะเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ ฉันจะมีความสุข ฉันจะเป็นคนสวย ฉันจะเป็นคนหล่อ ฉันจะไม่ ไม่อ่อม ไม่ยม ไม่พูดซ้ำเติมตัวเอง การพูดซ้ำเติมตัวเอง ทุกคนนะคะ ตัวสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณชมว่านะคะ คุณไม่หล่อ คุณไม่สวย นั่นแสดงว่าคุณไม่รักตัวคุณเอง แม้แต่คุณ คุณยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย แล้วจะรอให้ใครมาเห็นคุณค่าของคุณคะ จะรอให้คนอื่นมาชมคุณหรอคะ ไม่ เราเห็นคุณค่าของเราตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้เลยค่ะนะคะ คุณชมตัวเองนะคะ นั่นก็คือการปลูกต้นไม้แห่งความสุขทีละต้น ทีละต้น ทีละต้น เป็นแปลงใหญ่ๆ ให้เต็มจิตใจคุณเลยนะคะ แล้วคุณจะชนะค่ะนะคะ อย่าว่าแม่หมอเป็นคนสอนนะคะนะคะ แม่หมอแค่เป็นพลังงานบางอย่างเพื่อมาสื่อให้คุณได้ตื่นรู้นั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับภูมิของตัวเอง มี mindset ที่ดีกับตัวเอง รักตัวเอง มองตัวเองในกระจกตอนเช้า แล้วกอดตัวเองสักครั้งหนึ่ง หอมตัวเองสักครั้งหนึ่ง นั่นแหละคือความรัก ความรักเกิดจากตัวเรา คุณจงเห็นคุณค่าในตัวคุณ อย่ารอให้ใครมาเห็นคุณค่านะคะ นะคะ อย่าให้ใครมาดูถูกชีวิตคุณนะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ The Star Congratulations ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณจะมีออร่านับจากนี้สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ เมื่อคุณได้ดูแรนดอมนี้ คุณจะตื่นรู้ทันที แต่ถ้าคุณไม่ตื่นรู้ คุณก็อ่อมก็ยมต่อไป ปลูกต้นไม้แห่งความทุกข์ในใจคุณต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ แม่หมอพูดแรงจัง <laughs> ไม่แรงหรอกค่ะ แต่ว่าเราอยากแบบว่า อยากให้ทุกคนได้ตื่นรู้แล้วมีความสุขแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วความสุขก็จะมานะสิคะ นะคะ ความสุขมาแบบจรวดเลยค่ะ ใช่ไหมจรวดไอพ่นนี่คือความสุขจะมาเร็วมาก ถ้าคุณได้ตื่นรู้เข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กถือถ้วยเป็นความสุขที่มาเร็วมาก เหมือนปาฏิหาริย์ เห็นจรวดไหมคะ จรวดไอพ่นเลย คุณจะได้รับความสุขแบบเต็มๆ บางทีนะคะ คุณปรับตื่นรู้ภูมิของคุณเองได้ ภายในเจ็ดวันนี้ คุณก็จะได้รับสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้โอกาสนะคะ ที่โลกจักรวาลประทานให้คุณได้เจอคนรักใหม่ ได้มีครอบครัวที่สุขสันต์ ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง การงานก็จะราบรื่น ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ เป็นเดอะสตาร์ ความพาวของคุณ มันจะมาเร็วมากเลยค่ะ นี่คือ นะคะ เมื่อคุณปรับภูมิของคุณได้แล้วนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โทษทีค่ะ ก็จะเข้ามานะคะ มาแบบไอพ่นเลยค่ะ มาแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะนะคะ ต่อค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคืออะไรคะ Nine of Pentacles แล้วคุณจะเป็น แล้วคุณจะนะคะ ด้านหลังนะคะ เราบอกเลย เมื่อคุณปรับภูมิของคุณได้แล้วนะคะ ชีวิตใหม่ๆ คุณจะรวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ รวยแบบไม่เหลือ รวยแบบไม่เกรงใจใคร รวยเหลือๆ รวยเหลือล้น รวยเหลือใช้ ณเหลือดี โมเหลือยิ่ง พุทธเหลือใช้ ทาเหลือล้น ยะเหลือรวย นั่นเอง รู้ไหมคะว่าแม่หมอท่อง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 บทของใคร ของหลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทองค่ะ นะ นะโมพุทธายะ นะคะ นะโมพุทธายะ นะเหลือดี โมเหลือยิ่ง พุทธเหลือใช้ ทาเหลือล้น ยะเหลือรวยนะคะ นี่คือนะคะ คุณจะรวยรวยเหลือเหลือ เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นเศรษฐี เก้าเหรียญคือไพ่เศรษฐีนะคะ แล้วแบบนี้เลยค่ะ จะไม่มีการรออีกต่อไปเมื่อคุณตื่นรู้ ไพ่แรนดอมนี้เป็นสื่อให้คุณได้ตื่นรู้ ถ้าคุณได้ตื่นรู้ภายในภายในไม่เกินนะคะ เจ็ดวันคุณจะตื่นรู้ทันที คุณจะแล้วมันจะมาเร็วมากนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เกินเก้าวันค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะยังอ่อมยังยม ก็รอไปชาติหน้า เราไม่รู้ <laughs> ชาติหน้ามีเหรอแม่หมอ ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นี่พูดแทงใจดำ แม่หมอวันนี้แม่หมอจะเป็นวัคซีนให้บางคนนะคะ เพราะว่าบางคนอะเศร้าสร้อยอ่อมยม ปลูกแต่ต้นต้นไม้แห่งความทุกข์จนแบบว่า รับแต่สิ่งร้ายๆ ไม่รักตัวเองอะค่ะ ไม่เคยปลูกต้นไม้แห่งความสุขให้กับตัวเองเลย ของแม่หมอเนี่ย ต้นไม้ ต้นไม้แห่งความสุข ดอกไม้แห่งความสุขบานสะพรั่งทั่วร่างกายแม่หมอเลยนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วอะไรคะ แล้วชีวิตชีวา คุณจะทำอะไรนับจากนี้ไม่มีใครนะคะ จะมาต้านความสำเร็จของคุณได้ The Strength คุณจะทำอะไรนะคะ จะมองไปที่ไหน มีแต่คนคอยอุ้มชู คนที่คอยดูถูกคุณ เขาจะย้อนกลับมาหาคุณ เขาจะมองคุณว่า โห ทำไมคุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ทำไมคุณเข้มแข็งได้ขนาดนี้ มีแต่คนจะเข้ามาชื่นชมในตัวคุณ นับจากนี้ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ดื่มยาพิษ จำไว้นะคะ เข้ามาทุกวันดูแรนดอมแม่หมอที่แม่หมอหัวเราะเสียงดังอะ่ะ แล้วคุณจะได้ บางคนแป๊บเดียวปรับ mindset ตัวเองสิ่งดีๆเข้ามาเลยนะคะ เราเห็นหลายคนแล้วนะคะ ที่เราอ่านเม้นต์นะเขาบอกแม่หมอตั้งแต่มาดูแม่หมอไม่ดูใครอีกเลย แล้วแบบมีเสียงหัวเราะตอนเนี้ย อะไรมันเริ่มดีขึ้นมากเลย บางคนแม่หมอตั้งแต่หนูมาดูแม่อยู่มาดูแรนดอมแม่หมอนะหนูถูกหวยรัวๆเลย <laughs> อะไร ขอบคุณค่ะ แล้วอะไรหรอคะ นะคะ แล้วนะคะ ชีวิตนี้ชีวิตคุณจะมีโอกาส คุณคิดว่าคุณด้อยโอกาส คุณจะไม่มีโอกาสได้สุขสบายเหมือนคนอื่น ไม่ใช่เลยค่ะ นับจากนี้คุณอยากเป็นอะไรคะนะคะ คุณอยากเป็นเดินเฉิดฉายเป็นเซเลบ คุณก็เป็นได้ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น ไม่ด้อยค่าตัวเอง นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นเองค่ะ มาต่อกันค่ะนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วการเงินก็จะมา คุณเห็นไหม เก้า อะไรนะ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ การเงินเฟื่องฟูนะคะ เงินเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาด้วยตัวคุณเอง คุณจะรับเงินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เงินจากที่ทำงาน เงินจากการขายทรัพย์สินอยู่เฉยๆ ก็ passive income มีคอนโดให้เช่า มีบ้าน มีนู่นมีนี่ ทำธุรกิจ ธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรือง งอกงามนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ เพราะคุณจะได้เดินทาง คุณจะได้เฉิดฉาย ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ ต่อค่ะ แล้วอะไรล่ะคะ นะคะ เมื่อคุณหวั่นไหวนะคะ เมื่อคุณหวั่นไหว คุณท้อแท้ คุณอะไร ให้คุณนะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ถ้าคุณไม่มีผู้ใหญ่คอยปรึกษา ให้คุณนะคะ ไปนั่งสมาธิ ไปที่ไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าฮีลใจคุณเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อคุณเป็นกังวลในเรื่องต่างๆ หรือมาฟังแรนดอมแม่หมอ แม่หมอบางทีอ่ะ การที่แม่หมอพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แม่หมอก็ไม่รู้ว่ามันออกจากไหนหรอก บางทีก็มันจะไหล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 เหมือนมีที่ไปเป็นวิทยากรเนี่ยนะคะ ดูหัวข้อแล้วก็พูดพูดพูดไปเลยแบบนี้แหละค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ยอมรับคิดเห็นนะคะ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าให้คุณยอมรับนะคะ และความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ปรึกษาคนอื่นได้เห็นไหม นี่คือคุณพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือปรึกษาพ่อปรึกษาแม่เมื่อหาหนทางไม่ออกนะคะ ปรึกษาใครก็ได้ค่ะ ที่คุณมั่นใจว่าเขาจะช่วยคุณได้ หรือยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อคุณอ่อม เมื่อคุณยม ทุกปัญหามีทางออก จงเห็นทางออกในทุกปัญหานะคะนะคะ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครแบบเศร้ามากๆนะคะ ให้ไปฟังบอดแคสต์ของอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะคะ เขาเป็นอ่าตอนที่แม่หมอหน่วงมากๆอะค่ะนะคะ แม่หมอก็ได้นี่แหละค่ะ แล้วก็ของเพลงพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ อยู่คนเดียวแล้วคุณไม่ต้องฟังเพลงเศร้านะ แต่อยู่ดีๆเราก็แบบเพลงของพี่ตูนเพลงเนี้ยเป็นแบบแสงสุดท้ายอะทุกคน อืม นั่นแหละนะคะ มันจะทำให้คุณแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน เติมสติความคิดให้ทำอยู่ที่ยอมรับมัน เติมเออเออนั่นแหละทุกคนจำไม่ได้แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ มาต่อค่ะ แฮงแมนนะคะ ถ้าคุณอ่อมคุณยนยม คุณไปต่อไม่ไหว ก็แค่กลับมุมมองกลับนะคะ มุมมองกลับ มองมุมกลับ ไม่ใช่มุมมองกลับ มองมุมกลับ มองมุมกลับยังไงคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณไปต่อไม่ไหวนะคะ สภาวะขาดแคลนหรือว่าอะไรไม่ได้ คุณก็ลองมุมกลับว่าตอนคุณเป็นเด็กๆ คุณคิดยังไง เอาความคิดแบบเด็กๆมาใส่ตัวเอง ลอง ลองใช้ความคิดตอนคุณรู้สึกว่า ตอนที่คุณมีความสุขที่สุดอะ ตอนนั้นแหละ เอาความคิดตอนนั้นอะ ตอนที่แบบว่า เฮ้ย คุณ puppy love มีความสุข ไม่ต้องบอกพ่อ ไม่ต้องบอกแม่ ซื้อโทรศัพท์ ไม่ต้องบอกพ่อ ไม่ต้องบอกแม่ แต่แบบว่า เอ้ยแม่ ค่าเทอมหนู เนี่ย ค่าเทอมหนูอะ ห้าหมื่นนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาเร่งมาแล้ว อะไร <laughs> อันนี้เป็นสิ่งไม่ดีนะทุกคน <laughs> เราเชื่อว่าหลายๆคนเคยทำ <laughs> เราเชื่อว่าหลายๆคนเคยทำนะคะ เนี่ย ให้คุณมองมุมกลับตอนที่แบบว่า คุณมีความสุข เออ ถึงมันจะมีความทุกข์ก็ตามแหละ เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณคิดมองมุมกลับตอนที่คุณมีความสุขนั่นแหละนะคะ คุณมั่นใจในตัวเอง ตอนที่คุณมั่นใจในตัวเองสูงสุดนั่นแหละ มันจะทำให้คุณมีพลัง จงคิดถึงตอนที่ตัวเองมีความสุขนะคะ ให้มองมุมกลับ ถ้าคุณเศร้าคุณอ่อมคุณยมนะคะ นะคะ ให้มองมุมกลับตอนแบบว่า อุ๊ย ตอนไหนที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขมากที่สุดอะ ช่วงวัยรุ่นอะ เออ นั่นแหละ <laughs> มองแบบนั้นละค่ะ แล้วคุณจะได้ เออ เราก็เก่งนี่หว่า เราผ่านจุดนั้นมาได้ไง เราผ่านจุดที่แบบ โห แบบนั้นมาได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้ฉันเป็นแบบเดิมอีกต่อไปนะคะ ให้เป็นพลังในการสู้ เธอจะมาอ่อม เธอจะมายม เธอจะมาแบบให้คนอื่นมองเธอแบบนี้เหรอ เธอไม่สวยเหรอ เธอจะมามองบอก แต่ก่อนเธอสวยที่สุดในมหาลัยแล้วเธอจะมาอ่อม เธอจะมายม ให้คนอื่นชมเธอว่า หุย ทำไมไม่สวย ทำไมโทรมนู่นนี่นั่น แบบนี้ เนี่ย แม่หมอคิดแบบนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมหรอก แม่หมอจะคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเอาไป เอาไปคิดได้นะคะ ทำแบบแม่หมอนี่แหละค่ะนะคะ แล้วอะไรล่ะคะ แล้วความสุขเหลือๆก็สิมาสิคะ เมื่อคุณมองลองมองมุมกลับได้นะคะ มองมุมกลับ มุมกลับยังไง เมื่อคุณทุกข์ คุณอย่าเอาความทุกข์มาจม มอง มองตอนที่เราบอกนั่นแหละนะคะ มองมุมกลับดูนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขเหลือๆ เก้าถ้วย คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานะคะ ตามเราบอกเลยเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะนะคะ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาที่คุณโหยหา แต่คุณจะต้องไม่อ่อมไม่ยม เริ่มปลูกต้นไม้แห่งความสุขตั้งแต่วันที่คุณได้เข้ามาดูแรนดอมนี้ ถ้าคุณมีวาสนาดีคุณจะเจอเร็ว แต่ถ้าคุณ จังหวะชีวิตคุณยังไม่ถึงคุณก็อาจจะมาเจอเดือนอีกปีหนึ่งก็ได้นะคะโอเคค่ะต่อค่ะแล้วอะไรล่ะคะแล้วคุณชีวิตคุณก็จะพุ่งทะยาน ออกไปหาโอกาสใหม่ๆอีกเมื่อมีความสุขเต็มที่แล้วสิ่งที่คุณปรารถนานี่คืออัศวินถือดาบนะคะอัศวินถือดาบก็คือการออกเผชิญไปข้างหน้าไปเรื่อยๆอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะกล้าสู้กล้าทำอะไรหลายๆอย่างที่คนอื่นเขาไม่กล้า แล้วคุณจะมีความสุข The The Death ค่ะนะคะปลดปล่อยตัวเองไม่มีใครปลดปล่อยคุณได้เท่ากับตัวคุณเอง The Death คือคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะชีวิตคุณมันได้จบลงแล้วนะคะรีบจบจะได้รับโอกาสใหม่ๆแบบนี้นะคะถ้าใครยังไม่จบให้เริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะวันที่คุณเข้ามาดูแรนดอมของแม่หมอมันจะได้มีโอกาสใหม่ๆ The Death คือนะคะการจบแล้วเกิดใหม่เป็นคนใหม่เป็นคนที่สดใสซาบซ่า นะคะแล้วชัยชนะ หนึ่งดาบ แล้วคุณจะได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จมันขึ้นอยู่ต่อให้เราพูดปาก ปากถึงอะไรนะปากฉีกแม่ชอบพูดว่าปากฉีกถึงรูหูนะคะถ้าคุณเป็นคนดื้อ คุณไม่เชื่อเรานะคะ ถ้าคุณเป็นคนดื้อคุณไม่เชื่อเราคุณก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณ มองมุมกลับเชื่อใครบ้างเชื่อคนอื่นบ้างเชื่อแม่หมอบ้างเชื่อคนที่มีอายุกว่ากว่าคุณบ้างเชื่อพ่อเชื่อแม่คุณบ้างเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เชื่อที่สำคัญเชื่อตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาโดยที่คุณแบบ โหรู้อย่างนี้ฉันทำตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้ฉันมาเจอคลิปนี้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วคุณจะได้อะไรคะ คุณแล้วคุณจะได้เงินเข้ามาค่ะตอนนี้คุณกำลังวางแผนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณด้านการเงินนะคุณจะแทบจัดการเรื่องการเงินแทบไม่ทันจากที่ขาดแคลนคุณจะจัดระบบเรื่องการเงินได้แบบสมดุลมากชีวิตใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณบอกโอ้ยรู้งี้ฉันฉันมาเจอคลิปนี้ตั้งนนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับโอกาสใหม่ๆคุณได้ปลดล็อกแน่นอนค่ะความสุขโอกาสใหม่ๆ The World ขึ้นขนาดนี้ The Star ขึ้นขนาดนี้เราว่าจะจบแล้วนะ <laughs> นะคะ แล้วอะไรคะอย่าลืมนะคะปลดปล่อยตัวเองซะนะคะห้าดาบนะคะคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะไพ่มาย้ำเตือน ไม่มีใครจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเองค่ะนะคะ นี่ไพ่มาย้ำเตือนนะคะว่า ทุกคนเขาก็ไม่มีใครสนใจคุณหรอกค่ะนะคะ ทุกคนก็ต้องมีเรื่องราวของตัวเองสนใจเรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะมาให้คนอื่นแก้ไขชีวิตคุณตลอดชีวิตก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแก้ไขชีวิตของคุณเอง คนอื่นคุณจะรอให้คนอื่นมาช่วยคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ คุณโชคดีแค่ไหนที่มาเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้เป็นข้อคิดเท่านี้แหละค่ะนะคะ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ต่อให้เราพูดมากมายขนาดไหน แต่ถ้าคุณยังอ่อมยังโยมยังแบบ คิดนู่นคิดนี่เปิดปิด ลดต้นไม้ความทุกข์ไปเรื่อยๆ คุณก็ทุกข์ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเดี๋ยว